เอามาไป
เอามานี่ เดี๋ยวไปทิม
มาเอามาไม่ชอบ
ร้านก็จะเป็นจบ
เอา
ขอแน่ขอแน่ก็บ่ให้โอ้ยร้านก็
มันหมดมันก็พอดี เอาเอาแตกแตกเจาะ
เอาถิ่มเซนนะซะไอ้แนงไข่เหยือก อืม จบปัญหา
อืม
อืม เจ้าเอามาใส่ในเหยือกให้ละลายเตอะกินน้ำกัน
เผ็ดเนาะ
อืม
ไอ้แล้วเผ็ดหน่อย มันมาถึงจะเหม็นน้ำตาลแบบนี้ อ่า เออ
เออใช่ใช่
เออใช่ ใช่อืม ใช่ ใช่ขี้มือลงไปพร้อมอืม อืมแซ่บ
อ่ะ แล้วแล้ว
แซ่บหลายขี้มือจ้ะ เขาจะแบบไปใจอีกแล้ว
แต่เว้นเลยผมจะบอกมา
มือหน่ามากอะบ่อยู่มือหน่ามากอะบ่อยู่อีกแล้วค่ะ
อยากได้มั้ยบอก
ว่ะตัวเองว่ะ
ไม่เคยหรอก
อยากว่า
อยู่ไปได้หาผัวอยู่น้ำเนี่ยวัฒนะค่ะ ก็หัว นั่น
ยึดเบอร์โทรไป เบอร์แอปอยากได้ จะพอจะมองข้างหน้าบอมันนะ
ของเช้าวันอาทิตย์แล้วมันมีหม่องจอดค่ะ เพราะบ้านอันนั้นมันบ่มีหม่องจอด กันทางวันศุกร์
บริษัทขมวนเนี่ยเขาบ่มาจอดเลยเลย
จอดหาข้างหน้ามันละ
อยู่บนดู เด็กๆแปดโมงจะมา
เออเขาบ่มีหยัง
ที่นี่บอกคน
เราไปโทษน้ำมันไป
แล้ววันเสาร์วันหยุด
อืม ดูเรื่องเขาผักวันเสาร์เออวันอาทิตย์ เจละห้านเหรอ เขาผักเหรอ
ภาคเสือสม
พัก
อันนี้ห้างตัดต้นนี่ผมก็ได้
อืม
พักอะไรนะ
เรื่องเรื่องผักแต่วันวันเสาร์คือ
พาไปเที่ยว
เขาผักไปวันเสาร์คือมันเถอะ เผ็ดนะ
เริ่มเผ็ดแล้วมัน กินกับอิดบ่มีรสชาติเผ็ดจังเลย
ออกรสชาติและอันเออ
มากินจังไรเถื่อ บ่ได้สนใจ
อันนั้นฮอทดอกมันเบิดนะ เอ๊ะเบิดบ่มีฮอทดอก
ชาไม่ได้เอาหลายเอาตีนหลาย ตีนไก่หลาย